ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ผมทศดีนะวันนี้เราก็จะมาลง Old Glast Heim Challenge mode กันเนาะซึ่ง ก่อนที่เราจะลง Old Glast Heim Challenge mode ได้เนี่ยมันต้องผ่าน Advanced Old Glast Heim แล้วก็ตัว Old Glast Heim มาก่อนเนาะก็ damage คงจะถึงกันอยู่แล้วแหละ โดยของสวมใส่ที่ผมจะใช้กันใช่ไหมก็จะเป็นเซตนี้เนาะก็มีหัวอีเดน แว่นตาบูเฟอร์มินิการ์ดไทแลนด์ Element Profession สมุดอัลเตอร์ กิมมอ บวก14 Will of Karasu ซึ่งจริงๆไอตัว Will of Karasu ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็น Valkyrie Curse Bind ได้ ซึ่งผมเคย test ละ จบได้เหมือนกัน แต่แค่อาจจะต้อง ระวังบอส one shot หน่อย เพราะว่า damage มันจะขาดไปค่อนข้างเยอะ ตัว Fifth Element แล้วก็แหวน Sense Ring สองข้างเนาะซึ่งผมจะลงแค่ในระดับเวล1เนาะเพราะถ้าเกิดเป็นระดับเวล10เนี่ย เซตนี้ปิดไม่ได้ มันต้องเป็นเซตที่แรงกว่านี้จริงๆ ไป let's go เอาเข้าจริงๆไหมคือเพิ่งมาเริ่มลงด้วยแหละ มันยังไม่ปลดระดับอื่นเลยเพราะว่า Old Glast Heim Challenge mode มันต้องลงซ้ำๆเรื่อยๆเนาะมันถึงจะปลดระดับความยากสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็ ลงกับคนเดียวเนาะถ้ากรณีไปลงหลายคนใช่ไหมแล้วหวังให้เพื่อนแบกก็ระวังอย่าให้บอสตกตายแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดบอสตกตายบอสเขาจะเป็นอมตะเนาะเนื่องจากว่าบอสเขา ถ้าไม่เห็น player ในห้อง ใช่ไหมแบบ player ล้มเนี่ย บอสก็จะเป็นอมตะและยังไม่นับรวมพวกสแกนไอ้ skill แกนคอร์ส Heaven Dive Firewall pattern blah blah ก็ต้องระวังให้ดีด้วย เราฆ่าบอล50ตัวแล้ว ถ้าโชคดีผมอาจจะเจอ Prime Corruptor Root เนาะแต่คิดว่าไม่น่าเจอหรอก เดี๋ยวฆ่าไปก่อน มันไม่มี mini boss เหมือนใน Old Glast Heim ปกติ หรือไม่ก็ Old Glast Heim Challenge mode เนาะเพราะนั้นเราก็จะเคลียร์กันเร็วหน่อย เหลืออีก9ตัว ไหนหนอ ถ้าใครว่างจะเก็บเล็บพวกนี้ไปขายก็ได้นะ ชิ้นมาประมาณพันนิดๆได้ อันนี้เจอละ โอ้ purification complete ต้องดูต้องคอยดูประกาศข้างบนนะ ทีนี้ผมก็แค่หาทางออก อยู่ไหนครับ มันพวกนี้ตีค่อนข้างแรงนะ ถ้าโชคดีอาจจะ drop พวก Temporal Fragment ด้วย ก็เอาไปให้ตัวละครอื่นเขาใช้ ได้แหละ แบบให้ตัวละครอื่นเอาไปตีบวกใน ID เราเนี่ย ไม่ แต่ใครจะทำก็ทำแหละคิดว่า หัว temp คงไม่มีใครสนใจกันแล้วมั้งในเซิร์ฟ iRO อ่ะเพราะปกติเขาก็ใช้หัวประจำตัว ที่มันดีกว่าการนั่ง grinding หัว temp อ่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาว่านั่งล่า Phantom Amdarius กันด้วยเหตุผลว่าจะลุ้นการ์ดบอสกันซะมากกว่าเผื่อเจอไอ้อะไรวะฮิเมเลสตอนเลเวล10เนี่ย ผมต้องหา13ตัวอะ แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบรอแบบ จะมีแบบ ตีเบเทกีสเปล่าคือไม่มีแน่ๆง่ายๆคือตีไม่ไหว ไม่อยากลงล่างเลย อ่ะ โอเค โอเคให้ละ แล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเซตที่ผมใส่อยู่ใช่ไหมมันไม่สามารถปิดบอสเลือด 2,000 ได้แน่ๆ 2,000 ล้านนะ แบบ Phantom of Amarius Level 10 หรือไม่ก็เบเทกีสเนี่ยเซตนี้มันปิดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไอ ตัว Geffen Magic Tournament ใน แบบกลางคืนใช่ไหม ผมไม่ชัวร์ว่าจะได้เปล่า ยังไม่เคยลอง ดีเราวาร์ปตามมังกรไป กดเป็นชัด spell ด้วย ผมกด buff เนาะ เดี๋ยวเราจะ buff กันสักนิดนึงเนาะก่อนเริ่มเกม โฟไซ แล้วก็ไฮไซ เลือกเป็นโคโวที่ผม buff นี่ไม่ใช่เลยเพราะว่ามันไอเอฟเฟกของตัว Shadow ประจำตัวมันให้ SPD เพิ่มขึ้นด้วย นี่เราก็ อัญเชิญ ไป แล้วกูก็โดนสาป เขามี damage check ด้วยเนาะ แกนคอร์ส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  ตาย วู้ เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ต้องกินยาด้วยวะ กินแก้เขินไปเม็ดหนึ่งแล้วกัน <laughs> กินแก้เขินไปเม็ดหนึ่ง เลเวลแรกมัน drop loot โง่อยู่แล้วเนาะคือไม่หวังอะไรอะ อ่ะ ก็จบ ด้วยความเร็ว สูงแต่ damage แม่งล้นเลยเนี่ยพอเปลี่ยนปีกอะ มาได้ ใส่แล้ว time เราก็ออกดัน ส่วนพวกอุปกรณ์พวกนี้ผมอาจจะเก็บไว้เผื่อทำหัว temp อันอื่นให้ตัวละครตัวอื่นเนาะ เพราะว่าหัวผมมีเรามีหัว temp ซอยอยู่อันหนึ่งเนาะ แต่น่าจะต้องใช้พวกไอ้ fragment ที่เลเวลสูงกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดเอาอันนี้เป็น random enchant ตอนมัน reset มันใช้มะละกออ่ะคือมะละกอมันก็ไม่ได้แพงหรอกแต่ว่ามันเปลืองตังค์เยอะมาก รู้สึกค่า reset จะอยู่ที่ครั้งละ M มั้งถ้าเกิดเอาราคามะละกอมาคิดเป็น M อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Sorcerer